บอลล็อกเงียบเลยนะยกห้าครับ แดงประจัญบานแล้วน้ำเงินนี่ก็เป็นไผ่แดงนะครับ แต่โดนกันแล้วแต่โดนแล้ว แต่โดนนี่คือหมายถึงว่ายอมรับสภาพแล้วนะ ก็ยกสี่นี่ต้องบอกว่าม้วนเดียวยาวตั้งแต่ยกสามอ่ะ ยกสามเลยยังเบียด ทีมงานเกียรติทรงฤทธิ์นะพี่เบนพี่เบน ทีมงานก็มากันเยอะเลยนะ เป็นทีมงานประจัญบานนะก็ถือว่าเงียบนะทีมงานประจัญบานได้เงียบเสียงแล้วนะเงียบแล้วเงียบเงียบ บรรยากาศครับบรรยากาศมุมน้ำเงินนะโอ้ที่มุมไผ่แดงนะ ส่วนบรรยากาศที่มุม ประจัญบานนะเงียบนิดหนึ่งเงียบนิดหนึ่ง
สามท่าน กรรมการชาญชัยสอนทาให้แดงสี่สิบเจ็ดสี่สิบเก้ากรรมการพนินหงผิวให้แดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้ากรรมการสุนทรศรีวราให้แดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้า
แต่ว่าน้ำเงินชนะ
เป็นว่า
ไผ่แดงชนะนะ
ไผ่แดงแป๊ะสายสี่นะครับ คว้าแชมป์ในรุ่นไลท์เวทในโอกาสนี้นะครับขอเชิญนะครับคุณสมจิตแว่นแก้ววันนี้ไม่ต้องห่วงเลยมีจะให้ก็ให้
ครับ ในการมอบเข็มขัดนะฮะ
และก็ผู้แทนของ ไอ บี เอฟ ด้วยนะครับคุณพิเชษเรือนอินนี่ท่านหนึ่งวันนี้ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานนะครับนี่ฮะในศึกมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ ให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยทีเดียวนะครับจะเป็นมวย ดาวรุ่งรุ่นใหม่ มวยชิงแชมป์แล้วก็แฟนก็แน่นขนาดทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหกก็เริ่มเวลาประมาณ เที่ยงสิบนาทีนะครับนี่นะครับรับไปเลยนะครับจากเอโรเวอร์ตราเสือสิบเอ็ดตัวนะครับคู่ ในวงการหมัดมวยที่เรามาโดยตลอดเลยทีเดียวต้องขอบคุณนะครับ ในห้างเชิดชัยเอื้อปุญญนันท์จากเสือสิบเอ็ดตัวนะครับวันนี้มอบไปก่อนเลยให้กับไผ่แดงแพ้สายสี่พักสักครู่เดียวครับ
เดี๋ยวไปดูหลังเกมกันนะครับ
แพ้เลยนะ เออ แล้วมวยมวยสามยกดูดูว่าเป็นพระเอกจริงๆแล้ว ยกสี่มันเกิดอะไรขึ้นครับว่า
น่าจะโดนปะทะไปปะทะมาครับ
อ๋อเสียดสี
ยุบ
ก็คือ
น่าจะยุบเองครับ
โดนเข่าโดนอะไรด้วยนะ เออมีโอกาสแก้มือไหม ฮะ
ได้ครับแก้มือได้
พิกัดไหน
ร้อยสามห้าครับสี่สามห้า
อ๋อพิกัดนี้ใช่ไหม
โอ้ร้อยสามห้านี่ประจัญบานบอกยังได้นะ
สี่สิบแปดสิบนะครับ
อ๋อประมาณนี้นะ
ร่างกายแต่ก็
ก็ยัง ยังไม่เข้าที่
หัวเข่าผมเลยครับ ที่ช่วงหยุดไปก็คือเป็นเข่าเลย
อ๋อ เข้าไหนน้อง
อ๋อ
หัวขาเนี่ยช่วงนี้
อ๋อเขานี้มันไปโดน
อ๋อ
รักษาหัวเข่าอยู่ครับ
ไปโดนอะไรไปโดนอะไรไปโดนอะไรหมอ
วิ่งมั่งเราเล่นออกกำลังกายเล่นบอลมั่ง
อ๋อ
น่าจะเป็นเข่าครับ
เป็นเป็นเข่า
จันมานะหลังเกมนะ
รักษาตลอด
ไปหาหมอมาป่ะ
เดี๋ยวไปรอไอ้เจ้าไอ้ไผ่แดงยังไม่
หาหมอตลอดครับ
เอออย่างนี้อย่างนี้ชกอย่างนี้มันก็มีปัญหาเรื่อง
ลงมาเลยไผ่แดงกำลังเดินทาง
อืม
น่าจะหายแล้วดูทรงมันมัน
อ๋อแต่มันแหยงๆอยู่
ใช่ครับมันแบบมันคล้ายๆเอ็นมัน เอ็นมันแบบคล้ายๆเอ็นมันแบบนี้ครับ
เป็นเป็นร้อยไหวอะนะ
แล้วเราลงผิดจังหวะมันก็จะเจ็บเหมือนกัน
เออ อ๋อต้องพักรักษาตัวก่อนไหมหรือยังไง
ทำได้เลยพี่ ซ้อมต่อยได้เลย
ซ้อมต่อยได้เลยใช่ไหมอืมอืม
ร่างกายเราตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ตอนเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
มีโอกาสไหมที่จะกลับมา
แต่ว่าน้องเขาสดแข็งแรงแล้ว เรามันแบบว่า เจ็บเจ็บเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวต่อย
แล้วหลังจากนี้ไปเราวางอนาคตยังไงบ้างครับประจัญบาน
ผมว่าครับเรามีรถมีภาระทุกอย่าง เราต้องดิ้นรนตัวเองครับ
อืมก็
ยอมไม่ได้ครับยอม
ต้องต้องสู้ต่อนะ
เรา คิดจะเลิกมันก็เลิกไม่ได้ครับ
อืม
เลิกเราไม่รู้จะเอาอะไรกิน
อืม
ทำงานเราก็ทำ
ยังไม่เลิกนะ
เพราะทุกอย่างมีได้เพราะมวยไทยก็ต้องสู้กันไป
ตอนนี้
ใช่ครับพี่
ตอนนี้ก็ก็คือต้องชกต่อนะ
ใช่ครับพี่
อ่ะ
แล้วอาการบาดเจ็บของหัวเข่าอ่ะมันจะเป็น
เนี่ยแหละครับปัญหาเลยครับ
มีโอกาสที่จะหายแบบหายขาดไหมน้องชาย
หายขาดไหม ผมก็ <laughs> รับกันแล้วมันซ้อมไปเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ
แล้วหาย
เราต้องหยุดก่อนเวลาเราเจ็บเนี่ย เราต้องหยุดซ้อม
อืมอืม
หยุดซ้อมแล้วก็ไปหาหมอ หาหมอแบบเราอยู่ชลบุรีไปจันทร์เนี่ยไปสามสี่ร้อยโลเนี่ยเราต้องไปหาถึงนู่น
ก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุด
ใช่ครับพี่มันต้องดิ้นรนเลยอายุยี่สิบหกแล้ว
หลังเกมนะครับ
อืมอายุอายุไม่เยอะเยอะนะอายุไม่เยอะ
เอาละเดี๋ยวไปดูผู้ชนะกันหน่อยนะไผ่แดงยังไม่ลงมานะน่าจะมีอัดฉีด
ผมว่ามันไม่เยอะไม่เยอะนะ
อายุไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอายุมวยก็พอสมควรเลย
พอสมควร
เออเอาพยายามบ้านฝากฝากแฟนมวยหน่อยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
ก็วันนี้ผมเต็มที่แล้ว
อ่า
ขอโทษทุกกำลังใจครับวันนี้ผมจะทำวันนี้ทำมาได้ดีที่สุดครับ
เอาละครับเป็นกำลังใจให้น้องนะ
โอเค
น้องเป็นกำลังใจครับน้องสู้ต่อไป
ตัวนี้นะ
ไอ้รองออสอ่าเป็นผู้สื่อข่าวดีเด่นประจำเดือนเนี้ย อ้าวนี่หลังเกมนะครับไผ่แดงก็กลับมาผงาดฟ้าแชมป์อีกครั้งหนึ่งไอ้แชมป์แชมป์นี่เป็นแชมป์แรกในรอบปีไหม
ไผ่แดงเป็นไงบ้างวันนี้
เป็นแชมป์แรกของชีวิตในเวทีมวย
ของชีวิตครับ
ของชีวิตเลยเหรอโอ้ย
มาตรฐาน
คือได้ชิงแต่ว่าไม่เคยได้
ไม่เคยได้ชิงเลย
ไม่เคยได้ชิง
อ๋อไม่เคย
จริงแล้วก็ได้เลยนะ
ถือว่าเส้นนี้เส้นแรกที่ชิงแล้วก็ได้เลย
โอ
บนอะไรไปบ้างก่อนชกบนอะไรบ้าง
้
ก็ ก็บนไว้ที่บ้านนะครับ
มีไหม ที่บ้านนะบนอะไรไหม
โหร่างกายดีเอาช้างเห็นนะ
ก็เป็น ไก่หมูอะไร
อ๋อที่นครปฐมนะ
ใช่ครับ
ฮะ
โอ้ทำสำเร็จแล้วนี่เป็นไงบ้างช่วงแรกๆมันยังแหยงอะไรยังไงบ้าง
ครับผม ก็โดนเตะตอนนั้นไปลื่นแล้วพอลื่นเขาซ้ำก็เริ่มเจ็บนิดนึง
โอ้เจ็บเจ็บขา
สามยกนี่เกมดูอึดอัดเลย
ใช่ครับดูเลย
เจ็บขาซ้ายใช่ไหมพี่เห็นอยู่
วันนี้เก็บสองได้ดีนะเก็บสองได้ดีถ้า
เอ อ
ครับผม
เก็บสองไม่ได้ในวันนี้ก็เจ๊งนะ
ใช่เพราะว่าเขามาเตรียมฟันศอกผมรู้แล้ว
อ่า
รู้เลยใช่ไหม
กดดันไหมช่วงแรกในที่เขาเตรียมสอบมากดดันเนาะ
ก็กดดันพี่
พลิกพลิกสถานการณ์ยังไงหลังจากที่เราโดนเตะขาเนี่ย
ก็เดินครับยกสามออกไปเดินผมก็สองยกผมต่อยแบบนี้อยู่แล้วมวย
เออ
ถึงตัวเลยว่างั้นถึงตัวเลย
อ๋อ
ใช่ครับลองเดินดูเพราะในเขาแลนนิ่งอยู่แล้ว
วงวงในนี่
อ๋อ
หมด
ขย่มตัวเดียวเลย
ใช่
หมดยกสองนี่เรามั่นใจไหม
ยังไม่มั่นใจ
ยังยังใช่ไหม
ยกสามหมดยกสามอ่ะ
ใช่ครับหมดยกสามมั่นใจแล้ว
เพราะยังแยงอยู่
เริ่มเริ่มเริ่มเห็นแวว
ยกสาม
ใช่ครับได้สี่
เราคิดว่าเราคิดว่าเราทำอะไรได้ถึงมั่นใจขนาดนั้น
เริ่มเห็นเส้นชัย
ได้สี่ครับเพราะพี่เขาแรงหมด
อ๋อเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าพี่เขาเริ่มหมดแล้วเริ่มรู้ใช่ป่ะ
ช่วงช่วงที่พี่เขาเตะขานี่รู้สึกยังไงตอนนั้น
จังหวะจะไปเอาคืน
อึดอัดครับ
คือดันเนาะ
โอ้โห
แต่พี่เขายุบไปเอง
ไอ
ใช่ครับผม
ยิ่งโดนยิ่งยุบ
หลังจากยกสามไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มั่นใจครับ
มั่นใจเลยใช่ไหม
มั่นใจ
รู้เลยว่าพี่เขาหมดจริงๆอะนะ เออ
เอาไปได้เป็น
โอ้โหทำสำเร็จแล้วเนี่ยเข็มขัดแชมป์เส้นแรกเลยใช่ไหม
นี่ฮะแชมป์นะไอ บี เอฟร้อยสามสิบห้าปอนด์สวยด้วยนะ
เส้นแรกเลยในชีวิตเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มอบให้ใครบ้างน้อง
ก็
อ่ะขอบคุณใครบ้างเอาวันนี้
ก็ขอบคุณน้าเบนขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณน้าแป๊ะสายสี่แล้วก็ครอบครัวครับที่ช่วยดูแล
อ่าเมื่อกี้ใครอาชีพ
เดี๋ยวอัดฉีดอัดฉีดตั้งแต่ขึ้นไปลบมันลบเมื่อกี้
หกหมื่นบาทจากใครครับจาก
หกหมื่นโอ้โหไอ้ไอ้เข็มขัดที่มีมีมีรางวัลไหม
จาก
จากได้ไหมจากพี่เพชรพี่เพชรนะพี่เพชรเชียงใหม่
ไม่มีอ๋อ
นะพี่เพชรเชียงใหม่กับ
อ๋อ
เอาไปหากินญี่ปุ่น
เสียอู๊ดด้วย เสียอู๊ดด้วยเอาขอบคุณคนอาชีพให้หน่อยเอาน้อง
อ๋อ เดี๋ยวใครเอามาสองแสนใครจะชิงเอามาสองแสน
ได้แชมป์ก็ไปญี่ปุ่นน่ะ
แล้วก็
อ่า
เมียบ้าน
เออเออเออโอเค
อ่า
โอเคครับ
อายุเท่าไหร่นะครับอายุ
แชมป์แชมป์เส้นนี้นี่
อายุยี่สิบสองครับ
จังหวัดไหน
นี่ครับ
จังหวัดนครปฐม
นี่ครับเชฟ
เอาฝากพี่น้องชาวนครปฐมหน่อยเนาะ
นี่ครับนี่ครับ
ก็ฝากแฟนมวยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวนครปฐมช่วยเป็นกำลังใจให้ตลอดไปครับ
เชฟแรกในชีวิต
อ่าในใจอยากเจอใครตอนนี้มีไหมในใจมีไหมอยากเจอใคร
เป็นไงบ้างวันนี้
ครับ
นี่เชฟที่เช่นเส้นที่อะไรเนี่ยเข้าค่ายเนี่ย
ก็ดีใจครับก็เด็กทำได้ครับประสบความสำเร็จแล้ว
ก็หมายถึงเส้นที่อะไรเนี่ยเข้าในค่ายเนี่ย
ประมาณ หกเส้นหรือเจ็ดเส้น
หกเส้นเจ็ดเส้นนะนะ
ครับเพราะว่า
แต่แต่นี่เป็นเส้นแรกของในชีวิตเขาเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยว่าความตั้งใจเขามีสูงมาก
เฉพาะ IBF มีสองเส้นแล้วก็จิตเมืองนนท์สองเส้น
เออ
แล้วก็อ่า ราชดำเนินแล้วก็มีไอ เอส วัน อีกสองเส้น
เออ
ประมาณเจ็ดเส้น
มองเป็นไงบ้างวันนี้เกม
ก็ต้นๆเราก็ต้องทำใจอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าจังหวะฝีมือเขาจุกจิกแล้วก็ต่อยยาก
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ผมก็ดูแล้ว แต่ไม่คิดว่าจะจะจะโดนเตะขาถึงขนาดนี้ครับครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ก็เราก็เลย ต้องสั่งเบียดก็คิดว่าต้องต้องใช้ร่างกายปะทะเข้าไป
พอผ่านยกสามไปได้มั่นใจเลยดิ
ก็มั่นใจครับแต่ว่าอย่าประมาทอย่างเดียว
พอเริ่ม อ่ายกสี่ก็ออกคุมกองของเกมผ่านสบายเลย อ่ะไม่เป็นฝากอะไรติดตามผลงานไอ้ไผ่แดงกันต่อไปแล้วก็ในค่ายเถอะ
ติดตาม ไผ่แดงแล้วก็นักมวยในค่ายเกียรติทรงฤทธิ์ทุกคนนะครับ
ครับผม
ก็เราก็ทำมาสู้ตลอดนะครับถึงรุ่นผลแพ้ชนะเนี่ยมันก็อยู่ที่จังหวะด้วยนะครับแล้วก็ผมก็มี ความชื่นชมเด็กที่เขาทำได้นะครับก็ขอขอบคุณแฟนมวยที่ติดตามนะครับ
ครับผม โอเคครับขอบคุณครับอ้าวนี่บรรยากาศหลังเกมนะครับนี่นี่บรรยากาศนี่เทรนเนอร์นะฮะเทรนเนอร์นี่ก็อยู่กันตลอดนะนี่ทีมงานก็ดูฮะนี่มากันวันนี้ก็หลายสิบอยู่นะนี่ครับทีมงานของอ่าเกียรติทรงฤทธิ์นะฮะนี่นี่ครับนี่ครับนี่มาดูกันหลายคนเลยนี่ครับน่าจะเป็นคุณแม่นี่เอ้ยนี่ครับนี่ขวัญใจผมเลยคนนี้ครับนี่ครับเฮ้ยพูดถึงเกมวันนี้ก่อนพี่เขาเป็นไงบ้างพี่เขาวันนี้เขาชก ต่อยดีเหมือนเราไหมหรือว่าเราต่อยดีกว่าเขา ต่อยดีกว่านะแหมมาอยู่ค่ายนี้หน้าตายิ้มแย้มไงมีรายการยัง เดือนหน้านะเอาฝากติดตามกันต่อ เออโอเคครับนี่ครับติเดชนะฮะเอาละลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดี